จับตาด่วน วาดิม พ่อของลูกซาร่า ลงภาพคู่สาวสวย ชาวเน็ตแห่ถามแฟนใหม่เหรอ ถึงแม้ว่าเรื่องราวดราม่าระหว่างไมค์กับซาร่าจะคลี่คลายลงไปในทางที่ดีแล้วนะคะ แต่ชาวเน็ตก็ยังคงเกาะติดความเคลื่อนไหวของหนุ่มวาดิม นายแบบชาวยูเครน พ่อของน้องเอมิลี่ ลูกสาวคนเล็กของซาร่าคาซิงกินี ที่ตอนนี้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็ยังคลุมเครืออยู่ค่ะล่าสุด วาดิมได้ไปทำงานอยู่ที่เซี่ยงไฮ้ประเทศจีนแล้วค่ะ และเขาก็ได้ลงภาพคืนปาร์ตี้วันฮาโลวีนกับสาวสวยคนหนึ่ง ซึ่งสาวสวยคนนี้ก็ได้โพสต์รูปลงในอินสตาแกรมของเธอด้วยเช่นกันค่ะ จนชาวเน็ตอดสงสัยไม่ได้ ก็เลยยิงคำถามกันแบบรัวๆในอินสตาแกรมของหนุ่มวาดิมว่า สาวสวยคนที่เห็นอยู่ในรูปนี้คือหวานใจคนใหม่หรือเปล่าแต่ทางวาดิมก็ยังไม่ได้เคลื่อนไหวหรือตอบคำถามใดๆทั้งสิ้นค่ะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ บ๊ายบาย